สวัสดีครับ มาชมรถสาย sport touring กันบ้างนะครับ คันนี้ Suzuki Hayabusa นะครับ รถจดทะเบียนปี 2011 นะครับ คันนี้ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 23,000 กว่ากิโลนะครับ ดูสภาพครับคันนี้ ใส่ปิ๊งเลย นะครับ คันนี้นะครับของแต่งหลายรายการนะครับ มีท่อนะครับบล็อก Performance นะครับ เกียร์โยงนะครับ59ใบ มีชุดคอนโซลที่เป็นชุดพลาสติกสีดำนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ครอบเฟรมคาร์บอน โหนกหลังมีมาแล้วนะครับ กันรอยถังนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ กันล้ม นะครับกันล้มแกนล้อหน้า บังโคลนหน้านะครับนี่ครับ ปั๊มล่างนะครับ Brembo นะครับ ปั๊มบน Brembo นะครับ ชิวหน้า MRA สายถักนะครับชุดระบบเบรกเป็นสายถักหมดเลยนะครับ ล้อทำสีทองมานะครับ สวยมาก ตัวรถสภาพดีมากนะครับผม มีกันแคร้งด้วยนะครับ ชุดคอนโซลนะครับเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับนี่สเตอร์ RK นะครับ นี่ สุดท้ายสั้น เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเจ้าฮายากันดูบ้างนะครับ โอ้โทษทีนะครับต้องกำคลัชแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงเครื่องยนต์นี่แน่นๆทรงพลังเลยนะครับ ลองฟังเสียงท่อกันดูบ้าง ดุดันจริงๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ Facebook IG นะครับ Line หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ครับ หรือว่าโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเรามีเบอร์ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ